ต่อไปเรามาดูลูกปลาชุด Baby 4บวก Tiger 2ลองมาดูนะฮะ เมื่อกี้เราเห็นตัวหลังบ้านที่วิ่งฮีเตอร์ไว้แล้ว <coughs> วิ่งได้2 วันเอง ลูกปลาชุดนี้ถือว่ารายละเอียด ได้จากไทเกอร์มาค่อนข้างเยอะทีเดียว มุกเลื้อย นะ อันนี้คืออยู่ในช่องฟอร์มอาจจะสกปรกไปนิดหน่อย เยอะเลยทีเดียว เรามาดูนะฮะ ผมให้ย้ายช่อง แป๊บนึงนะฮะ เร็วครับแบตจะหมดแล้วฮะ น้ำขุ่นไปนิดอาจจะดูอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ตู้โสมาก ถ่ายกันจนแบตหมดไปเลยฮะเนี่ย <coughs> แบตหมดเมื่อไหร่ก็ตัดมาแล้วนะฮะ นี่ยังไม่โดนอาหารเลี้ยงแดงนะยิงแดงขนาดนี้นะ <laughs> นี่กินอะไรทะเลอย่างเดียวนะครับ จัดฝา ผมเท่าที่เคยตีปลามา ถือว่าปลาชุดนี้รายละเอียดสวยนะ ถ้าได้วิ่งตู้ มันก็น่าจะ work กว่านี้ เพราะว่าถ้าอยู่ในช่องฟอร์มอย่างนี้เรื่อยไปพัฒนาการมันไม่ไปไหนนะ คือมันตัวโตขึ้นแต่ว่าพัฒนาการมันจะไม่ไปเลยแหละ การ turn ตัวมันสู้ตู้ใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว รายละเอียดถือว่าสวย ปลาชุดนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะเพราะว่ามันมีน้อย แต่ถ้าเกิด สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คอก2ยังไม่ตีเพราะว่าพ่อปลา คิวยาว ชุดนี้ยังหาตัวเมียไม่เจอนะ มีแต่ตัวผู้ ก็ถือว่า ไป จบการ <coughs> ถ่ายทอดสด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ